ขอบพระคุณมากๆเลยวันนี้เลือกซื้อเลือกช็อปผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอคุณลูกค้าขาผืนนี้สีน้ำเงินผืนนี้สีน้ำเงินค่ะนุ่มก็มีกระเป๋านะคะกระเป๋าคุณลูกค้าขาเป็นถุงผ้าน่ารักน่ารักนะคะสามารถใส่กระดาษ เอ สี่ ได้หนึ่งรีมเลยนะก็คือใบใหญ่นะคุณลูกค้าขาใบใหญ่อยู่นะคะใส่กระดาษ เอ สี่ นะคะได้ห้าร้อยแผ่นเลยนะคะชิ้นนี้สี่ร้อยเก้าสิบบาทชิ้นนี้สี่ร้อยเก้าสิบบาทไม่พอแค่นั้นคุณลูกค้าขานุ่มก็ยังมีริบบิ้นนะคะน่ารักน่ารักแบบนี้ริบบิ้นไว้อะไรแบบนี้แถมให้ฟรีอีกหนึ่งชิ้นด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยวันนี้คุณลูกค้าบอกว่ารับนะคะสีน้ำเงินค่ะรับสีน้ำเงินคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าถ้าบอกว่าเป็นสีน้ำเงินเข้มจะเป็นสีกรมนะถ้าบอกว่าเป็นสีน้ำเงินเข้มจะเป็นสีนี้แต่วันนี้คุณลูกค้าบอกว่ารับสีน้ำเงินหนึ่งชิ้นสี่ร้อยเก้าสิบบาทสี่ร้อยเก้าสิบบาทสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนุ่มก็มีหลากหลายเฉดสีนะนุ่มมีหลากหลายเฉดสีให้ชมไม่ช็อปนะคะซึ่งคุณลูกค้านะคะได้ผ้าไปเรียบร้อยแล้วผ้าอบนิ่มเรียบร้อยคุณพี่จ๋าคุณพี่รีดผ้าให้เรียบจากนั้นอัดผ้ากาวค่ะอัดผ้ากาวเต็มผืนวาง pattern แล้วตัดเย็บได้เลยงานผ้าไทยสวยๆวันนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราผืนละสี่ร้อยเก้าสิบบาทผืนนี้สี่ร้อยเก้าสิบบาทขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรสามารถตัดเสื้อได้หนึ่งตัวค่ะหรือว่าคุณลูกค้าจะนำไปตัดผ้าถุงจะนำไปตัดกระโปรงเลือกตัดได้หนึ่งอย่างแต่ถ้าจะนำไปตัดทั้งชุดคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าอยากได้ชุดสีน้ำเงินอยากได้ทั้งชุดเลยเป็นสีน้ำเงินคุณลูกค้าขาสั่งซื้อสองชิ้นได้เลยสั่งซื้อสองชิ้นได้เลยวันนี้สองชิ้นเก้าร้อยแปดสิบบาทนุ่มมีผ้าขาวม้านุ่มมีผ้าขาวม้าพร้อมริบบิ้นนะคะไว้อะไรแบบนี้แถมให้ฟรีหนึ่งเซตด้วยนะคะคุณลูกค้าจ๋านับ รับหนึ่งเซตนะคะรับหนึ่งเซตก็คือรับสองชิ้นสามารถไปตัดชุดได้เลยวันนี้คุณลูกค้าจะได้รับผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายรวมไปถึงนะคะริบบิ้นไว้อะไรแบบนี้แถมให้ฟรีทั้งเซตแบบนี้เลยนะคะหรือว่าคุณลูกค้านะคะอยากได้สีอื่นๆนะคะคุณลูกค้าอยากได้สีอื่นๆคุณลูกค้าชอบเฉดสีไหนถ้าที่อยู่ในหุ่นเหรอจะเป็นสีเขียวมิ้นท์แล้วตรงนี้จะเป็นสีชมพูบัวหลวงนะคุณลูกค้าชอบชอบเฉดสีไหนอยากดูอยากชมสีไหนเพิ่มเติมบอกได้เลยนะคะผืนนี้สีน้ำเงินผืนนี้สีน้ำเงินสี่ร้อยเก้าสิบบาทค่ะคุณลูกค้ากดไลค์กดติดตามกด subscribe เรียบร้อยแล้วเนาะคุณลูกค้ารับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมจัดส่งฟรีค่ะเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มขอบพระคุณมากๆคุณพี่อเนกนะคะอยู่อำเภอบ้านหลวงจังหวัดน่านขอบพระคุณค่ะคุณลูกค้าจ๋าหรือว่าคุณลูกค้านะคะชอบที่นุ่มอ่ะใส่เป็นคอสี่เหลี่ยมแขนสามส่วนใช่ไหมเป็นสีน้ำเงินเข้มหรือที่เรียกว่าสีกรมนั่นเองสีน้ำเงินเข้มหรือว่าที่เรียกว่าสีกรมนั่นเองคุณพี่จ๋างานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยซึ่งคุณลูกค้านะคะสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยราคาค่าผ้าราคาผืนละสี่ร้อยเก้าสิบบาทสามารถตัดเสื้อได้เลยหนึ่งตัวตัดเสื้อได้ค่ะสวยด้วย <laughs> ตัดออกมาแล้วสวยใส่สบายไม่ร้อนซักเครื่องได้สีไม่ตกค่ะ ติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยวันนี้นะคะเรามีนะคะตัวอย่างเสื้อทรงไทยจิตรลดาเสื้อทรงไทยจิตรลดาของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราซึ่งคุณลูกค้านะคะสามารถสั่งตัดได้คุณลูกค้านะคะส่งรายละเอียดเข้ามานะส่งรายละเอียดเข้ามาได้เลยวันนี้นุ่มจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษวันนี้นุ่มจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษผ้าที่นำไปตัดจะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอเหมือนที่คุณพี่อเนกเลือกซื้อนี่แหละแต่คุณพี่อเนกเลือกซื้อเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมแต่ที่นุ่มนำไปตัดเป็นสีดำฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยเดี๋ยวนุ่มนำเสื้อมาให้ดูค่ะ นี่เลยสวยงามมากๆนี่เลยค่ะคุณลูกค้าจ๋าสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะเสื้อนะคะทรงไทยจิตรดาค่ะเสื้อทรงไทยจิตรดาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้านะคะสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาเห็นไหมคะสวยไหมเป็นเนื้อผ้ารุ่นเดียวกันเลยเป็นเนื้อผ้าค่ะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอคุณลูกค้าขาแขนยาวค่ะตัวนี้นะคะความยาวเสื้อนะคะอยู่ที่ยี่สิบสองนิ้วขอบพระคุณมากๆเลยอันนี้จะเป็นออเดอร์สั่งตัดจากคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้านะคะสั่งตัดนะคุณลูกค้าสั่งตัดเข้ามานะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าสนใจอยากให้ทางร้านของเราตัดให้บ้างได้เลยคุณพี่ขาศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดจ้ะหรือว่านำโทรศัพท์นะคะที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยสแกนที่ คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆวันนี้นะคะในรูปแบบของเสื้อทรงไทยจิตรดาเสื้อทรงไทยจิตรดาคุณลูกค้าขา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยมีผ้าถุงมีกระโปรงอยู่แล้วกำลังมองหามองหาเสื้อกำลังอยากได้เสื้อนะคะที่เป็นทรงไทยจิตรดาคุณลูกค้าขา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าแจ้งรายละเอียดไซส์เข้ามาได้เลยอันนี้จะเป็นงานสั่งตัดของคุณลูกค้าตรงนี้เราจะเสริมไหล่ให้ด้วยนะเสริมฟองน้ำด้านในนะด้านในจะมีเสริมฟองน้ำด้วยคุณลูกค้าสามารถบอกได้คุณลูกค้าสามารถบอกได้เลยนะคะว่าจะให้เสริมฟองน้ำด้วยไหมถ้านะคะคุณลูกค้าไม่ได้สั่งนุ่มจะเสริมไปให้ทุกตัวเลยนะคะสำหรับเสื้อทรงไทยจิตรดาสำหรับเสื้อทรงไทยจิตรดาตัวนี้นุ่มจะเสริมฟองน้ำไปให้ด้วยนุ่มจะเสริมฟองน้ำเสริมไหล่ตรงนี้ไปให้ด้วยหนุนไหล่ไปให้ด้วยนะจ๊ะพี่สวยค่ะความยาวแขนอยู่ที่ยี่สิบสองนะคะสำหรับเสื้อตัวนี้นะคะความยาวเสื้อยี่สิบสองเช่นเดียวกัน นะคะคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งตัดได้ความยาวเริ่มต้นความยาวเริ่มต้นอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดนิ้วค่ะความยาวเริ่มต้นอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดนิ้วคุณลูกค้าใส่ไซส์อะไรไซส์ เอส เอส ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยวันนี้ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทตัวนี้ไซส์อะไรไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่ะรอบอกสี่สิบนิ้วค่ะรอบอกสี่สิบนิ้วค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทถ้าตัดผ้าถุงด้วยถ้าตัดผ้าถุงด้วยอยากตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างแนะนำค่ะผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างคุณลูกค้าค่ะเวลาลุกนั่งผ้าถุงเราจะได้ไม่เปิดนะคะไม่ว่าเราจะนั่งนะคะบนนั่งที่พื้น นั่งบนเก้าอี้ผ้าถุงเราจะไม่เปิดเราตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดแล้วติดซิปข้างได้เลยเพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านน่ะปวดหลังปวดไหล่เนาะตึงหลังตึงไหล่เราไม่สะดวกที่จะแบบไปรูดไปรูดไปรูดซิปด้านหลังแบบนี้ค่ะเราติดซิปข้างได้เลยเดี๋ยวนุ่มติดให้นะคะเดี๋ยวจะบอกช่างให้เลยค่ะขอบพระคุณมากๆทรงไทยจิตรดาคุณพี่นะคะกระดุมห้าเม็ดกระดุมห้าเม็ดสวยๆแบบนี้เลยนะคะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจให้ทางร้านของเราตัดให้วันนี้ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้ หนึ่งพั สามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟ ซึ่งคุณลูกค้านะคะ สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย ผ้าที่เรานำมาใช้จะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอรุ่นนี้แหละค่ะ คุณลูกค้าค่ะที่ราคาผืนละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าสั่งซื้อสองผืน ถ้าสองผืนไปซื้อไปตัดชุดได้เลย ถ้าสั่งซื้อสองผืนนี่คือตัดเสื้อกับผ้าถุงนะ ตัดเสื้อกับผ้าถุงได้เลยคุณพี่คะสวยค่ะ ราคา เก้าร้อยแปดสิบ บาท ถ้าอยากได้สีดำพื้นทั้งชุดนะ ราคาค่าผ้า เก้าร้อยแปดสิบ บาท แต่ถ้าให้ทางร้านของเราตัดให้ด้วย ทรงไทยจิตรลดาเราจะตัดเพิ่มเติมก็เป็นผ้าถุงอีกผืนหนึ่งเนาะ ผ้าถุงอีกผืนหนึ่งก็จะราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ที่เซฮัลโหลทักทายเข้ามา รวมไปถึงคุณพี่ชันชนกด้วย รับออเดอร์นะรับออเดอร์แล้วนะ ทรงไทยเรือนต้นหนึ่งชุดนะคะ เลือกใช้เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอค่ะ ราคาชุดละ สองพันห้าร้อย บาท ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจอยากให้ทางร้านของเราตัดให้นะคะ ลองตัดหนึ่งชุดก่อน คุณลูกค้าใส่ไซส์ไหนคะ คุณลูกค้าแจ้งรายละเอียดไซส์เข้ามาได้เลย ถ้าเป็นเสื้อก็จะเป็นรอบอกนะคะ รอบรอบอกนะคะ ความยาวเสื้อความยาวแขนนะคะ คุณลูกค้าสามารถแจ้งข้อมูลตรงนี้ก่อน แล้วก็เอวสะโพกนะคะ ได้เลยความยาวเสื้อบอกได้นะ ความยาวเสื้อความยาวแขนคุณลูกค้าสามารถ fix มาได้นะคะ ส่วนใหญ่เริ่มต้นนะคะ ความยาวแขนเริ่มต้นจะตัดอยู่ที่ ยี่สิบสอง นิ้วนะ ความยาวแขนเริ่มต้นจะตัดอยู่ที่ ยี่สิบสอง นิ้ว คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าวัดนะคะ จากเสื้อตัวปัจจุบันที่คุณลูกค้าใส่อยู่วัดความยาวแขนนี่ค่ะ วัดความยาวแขนเราจะวัดจากหัวไหล่ เราจะวัดจากหัวไหล่ของเสื้อนะนี่ค่ะ วัดจากหัวไหล่ของเสื้อตัวปัจจุบันที่เราใส่อยู่นะ คุณลูกค้าจ๋าทุกอย่างวัดเป็นเส้นตรงตรงนี้ความยาวแขนอยู่ที่ ยี่สิบสอง นิ้ว ความยาวแขนอยู่ที่ ยี่สิบสอง นิ้ว ปลายแขนตรงนี้นะคะ คุณลูกค้าสามารถบอกได้นะ คุณลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะ คุณลูกค้านะคะ อยากได้อยู่ที่นะคะ เก้าจุดห้า นะคะ เดี๋ยวก่อนวัดตรงนี้ก่อน นี่ค่ะ เพราะว่าถ้าสิบ โอเค โอเค นี่ค่ะ สิบ อ๋อ โอเค สิบ ค่ะ ตรงนี้จะอยู่ที่ สิบ นิ้วนะคะ ตรงนี้จะอยู่ที่ สิบ นิ้วนะคะ คุณลูกค้านะ ซึ่งนะคะ แขนเราเนี่ย ตรงแขนตรงนี้นะคะนี่ประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณ เก้าจุดห้า เก้าจุดห้า ถึง สิบ นะคะ ประมาณนี้นะคะ ความ ความกว้างนะคะ ความกว้างของปลายแขนจะอยู่ประมาณนี้นะคะ คุณลูกค้านะ สำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ สนใจติดต่อสั่งตัด คุณลูกค้าเลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลย ถ้าเป็นทรงไทยจิตรลดา ถ้าเป็นทรงไทยจิตรลดาจะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงคอนะคะ จะเป็นคอจีนขึ้นมาแบบนี้แล้วกระดุมก็จะมี ห้า เม็ดตรงนี้ แล้วรูปแบบการตัดนะคะ คุณลูกค้าขา การเก็บนะคะ การเก็บเกล็ดเสื้อนะคะ ก็จะเก็บด้านหน้าตรงนี้ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ด้วยนะคะ โอเค เนี่ยสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ คุณลูกค้านะคะ ใส่ไซส์ไหน คุณลูกค้าส่งรายละเอียดมาให้นุ่มนะ เดี๋ยวนุ่มตัดให้จ้ะพี่ นี่เลยนะคะ ตรงนี้ไหล่ค่ะ สิบสี่ นิ้วค่ะ ตรงช่วงไหล่ตรงนี้อยู่ที่สิบสี่นิ้วนะคะ ไหล่อยู่ที่สิบสี่นิ้วคุณลูกค้าสามารถบอกได้นะคะคุณลูกค้าอยากได้ไหล่นะคะสิบสี่นิ้วนะคะสิบห้านิ้วก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยค่ะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยสวยๆความยาวเสื้อวัดตรงไหนวัดจากนี่เลยคุณลูกค้าค่ะตรงช่วงคอปกตรงนี้วัดตรงลงมา นี่ค่ะความเสื้ออยู่ที่ความยาวเสื้ออยู่ที่ยี่สิบสองนิ้วค่ะ คุณลูกค้าบอกได้แต่ถ้านุ่มตัดนุ่มจะตัดอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดความยาวเสื้อของนุ่มยี่สิบสามนะแขนเสื้อนุ่มยี่สิบสามไหล่สิบสี่ค่ะ รอบอกสามสิบหกค่ะเอวเสื้อจะอยู่ที่สามสิบสองเพราะว่าเอวจริงเราจะอยู่ที่สามสิบใช่ไหมเอวเสื้อก็จะบวกไปสองนิ้วก็จะเป็นสามสิบสองค่ะ นะคะคุณลูกค้าสามารถบอกข้อมูลตรงนี้เข้ามาได้เลยนะคะเบอร์โทรศัพท์ของร้านแม่มะลิผ้าไทยศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดคุณลูกค้าคะทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะสนใจสั่งตัดเสื้อวันนี้คุณลูกค้าขางานผ้าไทยสวยๆนะคะจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราถ้ารอบอกคุณลูกค้าวัดจากตรงนี้ได้เลยนะ เนี่ยวัดจากใต้รักแร้จากทางด้านซ้ายมาด้านขวาแบบนี้ได้เลยนี่ค่ะ รอบอกค่ะ นี่นะคะ สี่สิบค่ะคุณลูกค้าค่ะรอบอกสี่สิบค่ะแล้วรอบเอวเสื้อนะคะคุณลูกค้าสามารถบอกด้วยนะบอกนุ่มด้วยนะคะเวลาเรามาตัดนะคะตรงเอวอ่ะมันจะได้แบบว่าไม่ใหญ่มากนะมันจะได้พอดีสวยนะคะ มันจะอยู่ประมาณกระดุมเม็ดที่สี่นะคะก็จะเป็นตรงช่วงเอว จะเป็นตรงช่วงเอวเสื้อนะคะจะอยู่ประมาณกระดุมเม็ดที่สี่ตรงนี้คุณลูกค้าสามารถวัดมาเลยนะคะตรงนี้นะคะอรอบเอวจะอยู่ที่สามสิบแปดค่ะ รอบเอวจะอยู่ที่สามสิบแปดรอบอกนะคะรอบอกจะอยู่ที่สี่สิบนิ้วนะรอบเอวจะอยู่ที่สามสิบแปดค่ะแล้วตรงปลายเสื้อตรงนี้คุณลูกค้าก็สามารถ fix ได้เช่นเดียวกันตรงปลายเสื้อตรงนี้คุณลูกค้าก็สามารถ fix ได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าอยากตัดทรงไทยเรือนต้นทรงไทยจิตรลดาคุณลูกค้าบอกได้เลยจ้ะเดี๋ยวทางร้านของเราตัดให้ตรงนี้นะคะปลายเสื้อนะคะอยู่ที่นะคะสี่สิบสี่นิ้วค่ะปลายเสื้ออยู่ที่สี่สิบสี่นิ้วค่ะซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถนะคะให้ทางร้านของเราตัดนะตัดเป็นเสื้อทรงไทยจิตรลดาถ้าเป็นทรงไทยเรือนต้นเป็นแบบไหนเป็นคอกลมเป็นลักษณะคอกลมๆอะค่ะไม่มีไม่มีตรงนี้ปีนขึ้นมาเพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านอ่ะจะจะไม่ชอบรู้สึกอึดอัดเวลาแบบมีคอปีนปิดคอใช่ไหมถ้าเป็นกลมๆลักษณะกลมๆแล้วก็เป็นกระดุมลงมาแบบนี้แหละค่ะเรียกว่าทรงไทยเรือนต้นแต่ถ้ามีคอนะคะที่ปีนขึ้นมานะคะปิดคอตรงนี้เรียกว่าทรงไทยจิตรลดาคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด แต่ถ้าเป็นทรงไทยเรือนต้นอ่ะส่วนใหญ่เขาจะใส่เป็นแขนสามส่วนแต่ถ้าคุณลูกค้าอยากได้แขนยาวแต่เป็นลักษณะเป็นคอกลมเหมือนทรงไทยเรือนต้นแบบนี้คุณลูกค้าก็สามารถแจ้งได้ค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยเบอร์โทรศัพท์นี้สามารถนำไปเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งซื้อผ้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราไปเรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าได้ผ้าไปแล้วคุณลูกค้าอัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะจากนั้นวาง pattern แล้วก็ตัดเย็บได้เลยงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยนอกเหนือจากการนะคะจำหน่ายนะคะผ้าให้กับคุณลูกค้าแล้วทางร้านของเราก็ยังรับตัดด้วยทางร้านของเราก็ยังรับตัดด้วยตอนนี้คุณลูกค้าสั่งตัดเยอะมากไม่ว่าจะเป็นทรงไทยเรือนต้นทรงไทยจิตรลดาราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สอง พันห้าร้อย บาท คุณลูกค้าใส่ไซส์ไหน คุณลูกค้าสามารถแจ้งข้อมูลกับแอดมินได้เลย แอดไลน์เข้ามาค่ะ คุณลูกค้าค่ะตอนนี้คุณลูกค้าอาจจะรับดูรับชมนะคะ ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราผ่านทาง Smart ที วี Google ที วี อยู่ใช่ไหม คุณพี่จ๋าคุณพี่นะคะนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ นำมากดเพิ่มเพื่อนค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วย คิว อาร์ Code สแกนที่ คิว อาร์ Code เข้ามาได้เลย ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามานะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยค่ะ เปิดรับออเดอร์ เปิดรับออเดอร์ คุณลูกค้าค่ะทรงไทยเรือนต้นทรงไทยจิตรลดา คุณลูกค้าใส่เสื้อรอบอกเท่าไหร่ รอบเอวเท่าไหร่ ส่งรายละเอียดเข้ามาได้เลย สองพันห้าร้อย บาท งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วอีก หนึ่งพัน บาท สามารถให้ทางร้านของเรานะคะ เก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลย ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่นะคะ คุณพี่อเนกค่ะ คุณพี่อเนกนะคะ อยู่อำเภอบ้านหลวงค่ะ จังหวัดน่านนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อป สีน้ำเงินหนึ่งผืน รับสีน้ำเงินหนึ่งผืน สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท นุ่มก็มีถุงผ้า แล้วก็มีริบบิ้นนะคะ แถมให้ฟรีด้วย ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆ สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด สนใจติดต่อสั่งตัดชุด ถ้าคุณลูกค้าทราบรายละเอียดของตนเอง แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย เลือกสีผ้าแล้วสั่งตัดได้เลย คุณลูกค้าคะเดี๋ยวทางร้านของเราตัดให้ นุ่มหรอ นุ่มใส่ไซส์ M ค่ะ รอบอก สามสิบหก เอว สามสิบ สะโพก สี่สิบ ค่ะ ความยาวเสื้อนะคะ รูปแบบแบบเนาะเรียบร้อยเรียบร้อยเลยใส่ได้นี่ก็คือรอบเอ่อความยาวเสื้อ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ผ้าถุงเนี่ยใส่ สามสิบเจ็ด นะคะ ความยาวแขนเหรอ ถ้าแขนสามส่วนนุ่มใส่ สิบเจ็ด แล้วถ้าความยาวแขนยาวใช่ไหมนุ่มใส่ ยี่สิบสาม เลยนะ นุ่มนุ่มใส่ ยี่สิบสาม นิ้วเลยค่ะ ใช่ค่ะ คุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยแจ้งรายละเอียดเนี่ยคร่าวๆแบบนี้นะคะ บอกก่อนได้นะคะ ได้เลยเดี๋ยวตัดให้ใส่นะคะ ตัดให้พี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ งานผ้าไทยผ้าไหมสวยๆผ้าฝ้ายผ้าไหมมีเยอะแยะมากมายแล้วมีหลากหลายเฉดสีด้วย ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราหน้าร้านอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ อยู่ห่างจากหอโหวดบึงพลาญชัยสารกลางเพียงแค่ สอง กิโลเมตรเท่านั้นคุณลูกค้าขาแวะมาดูแวะมาชมที่หน้าร้านหรือว่านะคะโทรเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะแอปพลิเคชัน ไลน์ นุ่มจะได้ส่งรูปพร้อมรูปแบบชุดให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันด้วยนะคะ อย่าลืมนะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณพี่นะ คุณพี่อเนกค่ะ คุณลูกค้าอยู่อำเภอบ้านหลวงจังหวัดน่านรับสีน้ำเงิน รับผ้าไหมสีน้ำเงิน คุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ตัดแล้วคุณลูกค้าจะสวย <laughs> อ๋อขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยกำลังใจนะคะ จากคุณพี่ชันชนกนะคะ ก็สั่งตัดเพิ่มเติมสั่งตัดเสื้อทุกเดือน แล้วก็สั่งตัดชุดเพิ่มเติมช่วงนี้ก็จะเป็นชุดดำเพิ่มเติมไปด้วยเนาะจะสั่งผ้าไหมก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวอีกชุดหนึ่งเราค่อยตัดผ้าฝ้ายนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยเนาะมีผ้าให้เลือก แล้วก็มีรูปแบบชุดไทยสวยๆให้คุณลูกค้าเลือกเช่นเดียวกัน ขอเพียงแค่คุณลูกค้าแจ้งรายละเอียดไซส์เริ่มต้นเข้ามาแค่นั้นเองเดี๋ยวเราลองตัดกันค่ะ แล้วเราก็ค่อยปรับนะคะ ปรับพัฒนาปรับปรุงกันไปเรื่อยๆเนาะอยากได้แบบไหนอะไรยังไงนะคะ เราก็เรียนรู้ตัดกันไปด้วยกันค่ะ คุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะ รับสิทธิพิเศษมากมายของขวัญ